สวัสดีครับผมโชคครับผม
ผมไลท์ครับ
ผมนาโนครับ
พวกเรานะครับผมมาจาก Dota สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดของ
สองชอบไทย
Dota สอง Shop Thai นะครับผมจริงๆจะเรียกว่าสินค้าใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เรียกไม่ได้
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เรียกว่าเราเนี่ยวางขายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับผม
นะก็คือตัวของ Lockless Blindbox หรือว่าไอตัว Microplush นี่แหละ
ครับผม
นะครับผมซึ่งอพอดีของเพิ่งจะมาให้เรามารีวิวได้นะครับผมเราก็เลยได้มาปุ๊บเราก็รีบมารีวิวเลย
ครับ ครับ
นะครับโดยเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูด้วยนะว่ากล่องนี้ได้ได้อะไร
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือ Microplush เนี่ยจะเป็นเหมือนกับกล่องที่แถมตุ๊กตาเนาะตุ๊กตาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟัง
อืม ครับผม
ก็แถมตุ๊กตาในของฮีโร่ในดอทนะโดยมันจะสุ่มมาให้แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือแถมเป็น
อืม ครับผม
Lockless Luckbox ด้วยเป็นกล่องเป็นหีบทองอ่ะที่หลายๆคนน่าจะอยากได้กันเปิดได้แต่หีบได้แต่พวกไอเทมหายาก
ครับ อืม ครับผม
นะเดี๋ยวเรามาไล่ฮีโร่กันเลยนะครับผมก็จะมีอุสา
ครับผม
Tidehunter Windranger Warlock Enigma Bloodseeker
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีอ่า Puck Faceless Void Earthshaker Death Prophet แล้วก็ Shitty Wizard อันนี้เป็นตัวรับนะครับเป็นตัวรับก็จะเป็นอของที่หายากที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวที่ใต้กล่องนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ของอ่าเป็นเหมือนกับเป็นของลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะมีซีลของ Dota สอง
อืมดำๆครับ ครับ อ๋อมีซีลด้วย
แล้วก็ของ Wow
ครับ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหม
ได้ครับได้
เนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันโอเคคือไอตัวที่แกะนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับ <coughs> กาวเหนียวๆนะครับผมคือเป็นเรื่องที่คือใช้คัตเตอร์แกะไม่ได้นะครับ
อืม ครับต้องฉีก
คือมันคือฉีกยังไงมันก็ขาดนะครับ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับฉีกแล้วเดี๋ยวเราใช้คัตเตอร์เพื่อความสะดวกขึ้น
ครับผม
ขนาดกล่องมันจะสูงประมาณ ห้า นิ้วนะครับแล้วก็ความกว้าง
อืม
อืม
จะอยู่ประมาณอ่าสองนิ้วสองถึงสามนิ้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวเล็กๆขนาดพอดีมือ
โอเคครับ อันนี้คือเราแกะแล้วนะครับผมก็จะมีอ่าถุงดำอยู่ข้างในเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตัวอะไร
โอเคครับ
เดี๋ยวขอวางกล่องดีๆก่อนนี่
อืม โอเค จะเป็นตัวอะไรนะ
เฮ้ย
มาลองแกะดูต่อครับ
<chuckles>
<laughs> ตัวอะไรอยากรู้เหมือนกันก็เอ่อเป็นตัวของโอ้ย
ครับ อืม Warlock ครับผม
Warlock ครับผมมันมีขนนะครับเป็นตัวของ
อาครับผม
Warlock ก็จะเป็นตุ๊กตาเนี่ยนะครับตัวใหญ่ๆประมาณนี้เนาะ
อืม
วางให้มันได้มุมก่อน
โอเค
โอเคแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมข้างในก็จะแถมการ์ดของ Lockless นะครับนี่เดี๋ยวทิ้งจะแถมการ์ดของ Lockless นะครับผมเป็นการ์ดที่เอาไว้ redeem โค้ดเพื่อเอา Lockless ใน
อืมเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อ
Steam นะครับก็จะมีวิธีการ
ครับผม
redeem แล้วก็จะมีโค้ดให้นะครับผมแต่โค้ดนี่อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะ
อืม
redeem ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเราไป
ครับ
redeem เรียบร้อย
อืม คนนี้นี่เอง
นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้
ครับผม
ก็สำหรับตัว Lockless Luckbox นะครับผมหรือว่าตัว Microplush นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแถมตุ๊กตาหนึ่งตัวแบบซูมแล้วก็มี
ครับ ครับ
Lockless Luckbox ให้หนึ่งอัน
อืมครับผม
นะครับผมให้ไป redeem ก็ตอนนี้ของมีแล้วนะครับผมสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผม
มีแล้วครับ อืม
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ทันทีตอนนี้ที่ร้าน
ครับผม
Dota สอง Shop Thai ของเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม
อาครับ ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ